ก็เรียกว่า เดี๋ยวจะมามันก็ติดกรรมเลย กามกับเกิดมันอันเดียวกัน กามเกิด มันโลกนี่ผมว่ามันบ่หลายมันมีของสี่เรียกสี่อย่างนี้ได้ แต่ว่าที่พอเขามองเห็นอยู่ในตาธรรมดานี่ก็มีแต่น้ำกับดินสองอย่างนี้ ไฟความร้อนมันก็บ่มีตนมีตัวลมก็บ่มีตนมีตัว จิตใจเฮาก็บ่มีตนมีตัว ที่นี่การกินอยู่รับนอนนี่มันเป็นอาการของเรื่องของกายต่างหาก เรื่องของกายก็ว่าแม่นเรื่องของกามก็ว่าแม่นว่านี่ เกิดมานี่กามหมด กามเบิดโลกอันนี้ เพราะฉะนั้นว่ากามแปลว่าความร้อนกามแปลว่าไฟมัน ไฟกับไฟอย่างนั้นมันเอาไฟราคะกับไฟโทสะไฟโมหะ มันเทศมาไปฮอดบน อัน ตัณหานี่ มันก็ยกเอา มาอธิบายเรื่องอันสดินสามพี่น้อง ตาก็เป็นไฟหูก็เป็นไฟ นี่อันนี้ โตอันเนี่ยไอ้นี่ก็โตกามกามตัณหา มานี่ เรื่องรูปอันนี้ เรื่องรูปเรื่องธาตุ ก็อนัตตลักขณสูตร สุดท้ายมันรวมสุดท้าย มันสิสุดท้ายอีนี้ ลงไปหามรรค เอาธรรมจักรพาเวตบันตะเมภิกขเว สุดท้ายคุณ โอ้แต่ว่ามันสวนกันมันสามสูตรนี่นึกน้ำกัน อดีตอนาคตธรรมจักร โอ้ยศึกษามึงนะครับเขาเอาพระไตรปิฎกมาค้นมึงนะโอ้จะว่าผมว่า มันบ่มีบุญบารมีบ่ได้ศึกษานะเพิ่นสาเหตุที่บ่ได้ไปศึกษานะเพิ่นมันเป็นหยังมันบ่เชื่อเจ้าของอย่างเจ้าของไปบ่รอด เป็นหยังจังเป็นจังซั่นจริงเห็นบ่ได้ไปเรียนแล้วบ่ คันออกปฏิบัติสักวันจะไปเรียนซ้ำซุกหลังแลน ไปเลยออดหลอดลูกศิษย์ผมอย่างนี้แหละ นึกไปก็ว่าเจ้าของเฮียนเก่งดึกไล่ว่าไปเฮียนคุณอันนี้ก็วิชา อาชีวศึกษาไปคุณเขายกขึ้นไปสอบได้อันดับหนึ่งของเขาว่าจัง มาเนี่ยผมเจ้าก่อนมันมองมีโทรศัพท์เนี่ยผมเขียนจดหมายไปบอกโอ้ย หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามันบ่มีอาชีวศึกษานี่ว่าจังเนาะจะไปเฮียนตายนี่ว่าจังเนาะมัน พ่อเราได้ว่าจัง โอ้นี้ไปหาปฏิบัติถึงว่าจัง สุดท้ายมันก็ตายเด้อ ตายแล้วสึกออกมาก็มา ปรากฏว่ามาได้เมียอยู่นี่เป็นบ้านนั้น หน้าดอกไม้กระโดด เอาไปก็มาไปเล่นกับยาดิแต่ก่อนยาข้อดีวันแม่นบ่ มัน3 ปีหรือจักปีไปเล่นกับแม่งไอ้มับหมาที่ตัววันเนี่ย เพราะว่ามันมาเขามาบวชแรกๆสงสัยมันจะมีนิสัยมอน แต่มันบ่ต่อกันนะ มันออกนอกมันไปเรื่อย เดินจงกรมมันเกิดภาพนิมิตอยู่โยธาคุณเป็นเน่น เดินไปเดินมาไปเห็นแม่มันนั่งอยู่ข้าง นั่งอยู่ข้างทางจงกรม แม่มาขอส่วนบุญนะมึง อ๋อแต่ของมันนี่เลย วันนี้ ให้เห็นนักธรรมวันให้ท่องนวโกวาท มันจังมือกูมันหามือหรือจังมือ หนังสือนวโกวาทจบเลย
เก่ง
มันบ่จากนอนมันเกิดปีติว่าซั่นแม่นว่า บ่ได้รับบ่ได้ท่องถ้ามันเกิดปีติจิตใจจิตมันสมาธิมันจำได้เร็วเลยแม่นบ่ ว้ายมัน ผมว่าเขามันเรียนต่อไปฮอดประโยคแต่คำเรื่องของเสียฮอดมหาลัยมันแวะไปหาเป็นทั้งโลกที่ซื่อเด้นอน เรียกว่าแหละ นิสัยวาสนา มันมีผลักดันมันมีกรรมผลักดัน เปิดฟังมันได้หลวงปู่ วิริยัง
โดย
มันมีพระเพิ่นอยู่ที่หั่น โอ้ หลวงปู่วิริยังหนึ่งหลวงปู่พุธหนึ่ง เห็นตั้งแต่อาจารย์เมธี อยู่บ้านหนองพะเนาแต่ก่อน ที่ไปกราบเพิ่น แต่ว่าผมบ่ได้เรียนนักธรรมตรีผมก็บ่ได้ เพิ่นแนะนำผมให้ผม หาหนังสือธรรมะมาเบิ่งแนวเพิ่นบอก เบิ่งนี่ที่แรกเขาดูไปดูไป ถ้ามันนั่นไปแล้วมันสิมีความรู้บ่รู้สึกตัวว่าซั่นเพิ่นว่า มันจะว่าผมมาเบิ่ง อันนี้บูโชของครูบาอาจารย์เบิ่งไปเบิ่งมา มันก็บ่ดับไปเบิดนี่มันสิ่งสำคัญมันก็ตกค้างอยู่โอ้มันได้เรื่องมันได้เรื่องอยู่นี่ว่าซั่น แต่เฮา บ่ไปถือเอาความรู้เพิ่นมาเป็นของเฮาตัวนั้นเฮาเบิ่งให้มันเป็นแผนที่ ให้มันรู้จักไว้เตรียมไว้บ่ประเด็นสำคัญอย่าง อันวิปัสสนามื้อนี้ล่ะ มันสิสำคัญตัว ก็อันนึงมาหนึ่งนั่นยังก็ เรื่องนั้น อิทธิฤทธิ์นะ มันไอ้ พระอรหันต์องค์ใดก็เพิ่นก็ผมก็บ่จำ เอาเท่านี้หน้าคีบก้อนหินบักใหญ่เหาะไปทางอากาศพุ่น มันไผกับอันพระเจ้าแผ่นดินเหมือนเรียกว่าอย่างนี้ ที่ว่า มัน ถ้ามีพระอรหันต์ให้ คือว่าเอาอย่างนี้ก็ที่เอาบาตรไปใช้มันไปไพ่บ่ซั่น บุญ บาตรสี่หน่วยบาตร อยู่ต่อมาพระพุทธเจ้าเพิ่นจะบ่ให้เฮ็ด